เป็นจั่งใดบ่เตียงน้องสิงไซ
เออเรียบร้อยแล้ว
โอ้ผ่าเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้วมีแต่ว่าอยู่ห้องพักฟื้นแล้วก็ รอมื้อมา
อื
ตอนนี้นะ
ม
ออกจากห้อง ICU บางหันก็ที่เราทันได้มาก็ยังค้างอยู่ห้อง ICU ติดตามอาการหั้นนะเพราะว่า
โอ้ เออๆๆ
เด็กน้อยอยู่ห้อง ICU ก็อาทิตย์หนึ่ง
อืมดีแล้วเนาะคือสิปลอดภัยเอ้
บัดนี้ออกอยู่ห้องพักฟื้นแล้ว
เจ้าก็เว้าไปเนาะอยากให้มันพร้อมกัน
มันมื้ออันบุญธาตุ
โอ้ยต้องใช้เหยียบ ต้องใช้เหยียบอีกแล้ว
ดีแต่ตัวบ่ใหญ่เนาะ แต่ตัวใหญ่น่ะบวบแล้วนะบ่เตียงเหยียบมันลุบรถแท้ เออ
อ่ะบ่ทันได้เฮ็ดได้ ว้า พี่น้องเอ้ย
อ้ายเพิ่นซื้อมาฝาก
โอ้บ่เตียงบ่ เอาดีใจนำทางบ่เตียงเพิ่นมาเยี่ยมเลยซื้อปลาเผามาฝากพี่น้องเอ้ย เอาห้อยต่ำได้ สบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนสู่หม่องสุบอนเด้อบ่ FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย จังใดก็มาพ้อกันกับสาวบุญมื้อนี้ในตอนแลงเนาะ ตอนนี้ก็ทางวัดเพิ่นมื้อนี้เป็นวันศีลพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นวันศีลมื้ออื่นนี่เป็นวันศีลดับวันศีลใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นวันศีลใหญ่มื้ออื่นก็ได้ลงใส่บาตรแล้วเนาะ ลงใส่บาตรแล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่วันศีลดับแล้วก็ 1 2 3นับไปนี่วันที่31มื้อนี้วันที่27วันที่31นี่แม่นบุญกองข้าวบ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะทางสบุญว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าอยากให้สบุญเฮ็ดโรงทานว่าซั่น แต่ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิจั่งใดเนาะมื้อนี้ก็อยู่นี่แหละอยู่ทางเฮือน น้องฝนเฮือนสาวแตวนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ต่อๆกันนี่แหละ ติดตามเบิ่งนำกันกับสบุญเด้อว่าสิได้เฮ็ดโรงทานบ่หรือว่าจั่งใดเห็นทางผู้ใหญ่เพิ่นถามสบุญมาว่า มีคนเฮ็ดโรงทานบ่ว่าซั่นเนาะสบุญก็ยังบ่ได้ลงไปถามทาง ยาพ่อเพิ่น ว่ามีบ่ เดี๋ยวสบุญก็สิ ลงไปถาม ทางสบุญก็ว่าสิเฮ็ดโรงทานมื้อเดือน3ออกไม้3ค่ำเป็นบุญเดือน3บุญกองข้าวของบ้านโคกใหญ่ประจำปีทุกปีพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าผู้ใดอยากมาเล่นมาเบิ่งเนาะประเพณีบุญเดือน3ไม้3ค่ำของบ้านโคกใหญ่ มีทุกปีทุกปีเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ทางสร้างเพิ่นก็ ยังติดกะโลอยู่ยังบ่ทันแล้วเนาะสาวบุญก็สิถามเพิ่นอยู่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิ มื้ออื่นนี่เพิ่นมาอยู่บ่พี่น้องปกตินี่วันศีลดับนี่ทางช่างเฮาเพิ่นเคยพักผ่อนเนาะเดี๋ยวสาวบุญสิลองถามเบิ่งทางช่างเพิ่นเพิ่นสิมาบ่หรือว่าจั่งใดเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสาวบุญก็ สิไปถามเพิ่นพี่ปิ่นมาทางนี้สาวแต๋วจักเฮ็ดหยังกองก้นอยู่ข่อยโลกๆอยู่ <laughs> ทุกันลูกทุกันทุ ทุลูก ทุลูกทุ เฮ็ดหล่อๆคือวานนี่ ทุแล้วลูกเห็นบ่เพิ่นตีกลองลูก เจ้าเชื่อบ่สาวแตวมื้อวานนี่อยู่เตียงค่ะข่อยปิ้นกล้องใส่ ทุสองเทื่อบัดนะยามอยากเฮ็ดน่ะ ว่าลูกล่ะบัดยามเจ้าอยากเฮ็ดน่ะสำบาย เห็นบ่เสียงหยังน่ะ บัดเบิ่นบ่อยากเฮ็ดบัดเราเฮ็ดก็บ่ได้บอกหันเด้เก่งเก่งเก่ง เก่งแล้ว บัดอยากเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดบ่จำเป็นต้องบอกบัดเราอยากเฮ็ดน่ะ เอาระวังเด้อขี้ดินนั่น ผู้รถไผมาน่ะพู้นน่ะ รถบ่เตียงบ่ แม่นบ่ <laughs> เพิ่นน่ะ เราถอยก้นเข้า เอาซะ เดี๋ยวข่อยสิย่างมาเบิ่งทางสร้างเพิ่นติดกะโหลก่อนว่าได้หลายได้น้อยส่ำใดงามอยู่บ่จะว่าสีกะโหล มันเป็นสีเทาเนาะ ไป ไปทางใดบัดนี้ ไปได้แต้ว ไปไป ไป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 ลัดไป ย่างมาทางพี่ก่อน เอ้าทั่วแล้วบ่ทางในน่ะตู้ ทั่วแล้วอ๋อ ทั่วแล้วเลยออกมาทางนอกบัดนี้ เบิ่งก่อน ทางห้องนอกแล้วพี่น้องเอ้ย ทั่วบ่แหละด้านในดิ นั่งสองห้อง มื้อนี้วันศีลเนาะเสียงตีกลองตึ้มตึ้ม บ่คิดอยากไปตีน้ำเพิ่นแหน่บ่ พู้นน่ะ ผู้เพิ่นก็
แม่นบัดเนาะยังฮอดจังหวะรั่วก็รั่วก่อนเพิ่นเฮ็ดได้เนาะ
มันก็กินอยู่บ่ตู้ที่ว่าบ่มันบ่แห้ง ถ้าเป็นอยู่ว่าทั้งใส่ <laughs> อัน พี่น้องเอ้ย
วันพาวันศีลบ่ได้หยุดได้เนาะ
ห่าน บ่ทันได้ถามซ้ำเรามื้ออื่นแหละเราว่า <laughs> สบายดีเด้อว่าเตียงโดย ว่าสิถามเพิ่นอยู่เพิ่นเว้าก่อนแหละ
เกี่ยวบ่ใช่วันศีล
ปกติเราเคยหยุดวันศีลดับ
เอ้า ทางต้าบ่น่ะ โธ่
แย่น่ะติดกะโหลบ่
ติดกิโลได้ แล้วจังว่าน่ะ
จางว่าแท้
เออ โดยทางน้องเพิ่นโดย
คือจะได้คลิปอีหยังที่ดอก
<laughs>
ได้เห็นตรงไหม
เพื่อนมันบ่เห็นเทื่อ
ตรงรอ
ทางหัวเตียงพี่น้องเอ้ยเพิ่นขึ้นไปเบิ่ง
สบายดีเด้อน้องเด้อ เป็นเนาะ กาบ่เป็น ไล่มันไปไล่เดียวกันเนาะ
เอ้าเราบ่ให้อุ้มยังอุ้มเรา
งามงาม สีมาใหม่ คอยติ
บอกโทษครับเนาะ
ฮะ นี่ไปเลย
มันคือสีบ่เปื้อนปานใดเนาะข้อยว่ามันสีม่นๆ
โดย งามงามมักกำอยู่
เลย
ไปกินข้าวกินน้ำนะบ่ สบายดีพี่น้องแน่กว่า
บัดเตียงอยู่พี่บัดอยู่พุ่นก็คือว่าเห็นเอาคลิปลงบ่
ฮะ
น้องเมฆบ่อยู่
โอ้ยแยกร่างเนาะ
โอ้ ค่อยเข้าไปเบิ่งอ้าวคือเห็นแต่น้องเมฆบัดบ่เตียงว่าอยู่พี่บัดนี้วะ
ทางว่าอะไร พัฒนาได้เดี๋ยวนี้นะ
บ่
เจ้าเห็นอยู่เชฟโปนตื่นได้ฮะ
ค่อยว่าอยู่ทางพุ่นก็เห็นว่ามาพี่ก็เห็นอยู่พี่ว่าซั่นเนาะ
เอ้า เจ้าของอยู่ลาวคลิปอยู่ไทยอยู่ลงเฉยดิโอ้
นะ ลูกมันยังบัดนี้
ไปยู่ไปวัดภูไปฝากไปวัดภู ฝากไว้เจ้าพ่อภู
จังฮู้บ่
จึงบ่ดื้อ
เป็นจังได๋บ่เตียงน้องสิงไซ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ผ่าเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้วมีแต่ว่าอยู่ห้องพักฟื้นแล้วก็ รอมื้อมา
อืม
ตอนนี้นะ ออกจากห้อง ICU บางหันก็ที่เฮาทันได้มาก็ยังค้างอยู่ห้อง ICU ติดตามอาการหั้นนะเพราะว่า
โอ้ เออๆ
เด็กน้อยอยู่ห้อง ICU ก็อาทิตย์หนึ่ง
อืมดีแล้วเนาะคือสิปลอดภัย
บัดนี้ออกอยู่ห้องพักฟื้นแล้ว ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วเบิดแล้วมันโปโคลเพลนออกเบิดแล้ว
โดย เนาะตอนน่ะโอ้ยแต่อีตนพี่น้องเอ้ย
แม่น ออกเบิดเรียบร้อยแล้ว
โดย ดีใจนำพ่อนำแม่เพิ่นเนาะ
ใช้ แม่นใช้เวลาผ่าตัดก็10กว่าชั่วโมง
อื
เบิดมื้อ
ม
แต่10โมงเช้าฮอด10โมงแลง
อืม
ถือว่าเรียบร้อยแล้วผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่ว่า
โดย โด
โล่งใจไป
หมอเพิ่นก็เก่งอีหลีเนาะ
นะ
คิดว่าเอ้า
เก่งนะเก่งสุดแล้ว
ยอมรับว่าหมอเก่ง
คิดว่า กระดุ้งกระดุ้งลงมาบัดคือว่าเห็นคลิปไทยผู้ว่า
ฮะ
เอ้า
คิดว่าเห็นคลิปไทย
เว้าคือข่อยกินนี่แล้วอันนี้
เว้าเวียด
เอาบ่อยู่ซะหน่อยอ้ายสิเฮ็ดให้ไปอยู่เชฟโปนนี่
พูนสิขึ้นเซโปนแล้วว่ะ
นั่นแล้ว เว้าเวียดเพิ่นว่าบ่แม่นเบาคำบ่ขึ้นมาโอ้ยว่า
เออ
แล้วสิขึ้นมาจังเพิ่นยันว่าให้เบาคำมาเฮ็ดประตูของโรงเรียนเพิ่นว่าโอ้ยยังบ่แม่นว่ะ
เออ
สิแล้วแล้วบัดนี้ เพิ่นทาสีโรงเรียนพุ่นบ่บัดนี้นะ
แม่นถ้ามาเร่งเพิ่นให้มันแล้วนี่แหละ
โอ้
เห็นรถอ้ายเอ้ยจักหน่อย
มันแล้วแล้วก็จั่งสิลงไปเอาน้องเพิ่นบัด
เฮือนเจ้าฝนสิบ่งาม
โอ้ไปรับขึ้นมาบ่บัดนี้
แม่นไปรับเพิ่นมา เพราะว่าย้านว่าเพิ่นอยากมันแล้วแล้วเดะมันบ่ได้มีหยังมีแต่สีซื่อ
ต้อง
ให้เพิ่นทาให้มันแล้วหยังแล้วก็แม่นมอบให้เพิ่นแล้วก็
ระดับจัง เฮียนนั่นเด้
จบ นั่นแหละ
สละเฮือนหลังนึงเด้อ
เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
ลมแห้งอะลิสองมื้อจังว่า
หึ
มื้อใดซะสิลงไปภูเจ้าบัดนี้
ฮะ
ฟังเบิ่งบ่แม่นมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละให้สีโรงเรียนแล้วก็ไปแล้ว
โรงเรียนแล้วก็ไปเนาะ
ได้กับเบื้องมันบ่แตกบ่ล่ะ
แม่น
บ่แตกบ่
วิทย์บุญบ้านเฮาบ่
บ้านเมืองบ่ได้บุญบ้านเราบ่ได้จักฮอดบุญฮอดศีลแล้ว
วันที่ 31ได้บ่เตียง
แม่บ่ แตกก็ซื้อไหมน่ะ
ตาย เออสิบ่ได้บุญอีกเด้
กระเบื้องนี่แหละแตกก็ซื้อไหมนี่
วันที่ 31 บ้านเฮานั่น
จักหยังได้เด้ เออ
เลย วันศุกร์แม่นบ่
บุญกองข้าวบ่น่ะ
เด้อบุญกองข้าวแล้วเจ้าบ่หา
ไปพี่น้องเอ้ย
พร้อมกันกับบุญธาตุเลยเนาะ
สอนบ่ แม่นบ่
ธาตุพนมแล้วก็วัด
โอ้วันที่ห้าพุ่นติ
โอ้ยธาตุพนมนี่มือเพ่งไหนเนาะ
วันที่ห้าถึง
แม่นอุ้ย
แต่ว่าบ้านเฮาได้ถามบ้านเฮาของเขามื้อใด
มื้อวันที่31นี่เด้ เจ้าก็เว้าไปเนาะอยากให้มันพร้อมกัน
มันมื้ออันบุญธาตุ
โอ้ยต้องใช้เหยียบ
ฟังมาแถวนี้สิได้โทษมาหน้าเด้อ
ต้องใช้เหยียบอีกแล้ว
ดีแต่ตัวบ่ใหญ่เนาะ แต่ตัวใหญ่น่ะบวบแล้วนะบ่เตียงเหยียบแม่นลุบรถแท้ เออ โอ้ย
ตกเนาะ
เออ
ของก็สร้างเลย เลย โอ้ เจ็บอะไรบัดนี้
ไปต่อก่อนไปบ้าน
ไปไป ทางบ่เตรียมเพิ่นจะเรียกทางงานเพิ่น เอา ลำมาไกลๆก่อน
ม่วนๆไปกกข้าวพุ่นแหล้วเนาะ
ให้บางหันให้หลายให้จนบ่ยังบ่เตียงเอ้ย
บ่
ให้ครบก็บ่ได้ทน
เออ
เอาบาดนี้
มา
ทางบ่เตียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทางสบุญศรีลำเบิ่งก่อน บ่เตียงก็มาเยี่ยมเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มืออยากหนาวก็หนาวบัดเดียวพี่น้องเลย ปรับอากาศน้ำกับบ่ทัน
อย่าเด้เจ้าอย่าเอาถูอัน
โอ้เฮ็ดอะไรนี่เนาะ
<laughs> สงสัยเจ้าไปเอาถึกอันวงกบประตูแล้วให้เจ้าเลย
ได้เช็ดไหมดิเนาะ
เออ <laughs> สงสัย
เฮ็ดอะไร
แน่คักว่าคักเด้
โอ้ยทำเชียนแน่
สงสัยเป็นว่าเจ้าเอาฮะ
ระดับสร้างจำเป็นนะติ
เออ ขนาดกะโลแล้วก็ลองได้แผ่นหนึ่งกี่นี่
ได้แพทย์หนึ่งว่ากินนี่เลย
โอ้สองได้
ซองบ่เอ้อ
สองโอ
บดปูนก่อนซื้อได้ฮะ
อันนั้นได้
เอ้ย
วันนี้รถแก้ใหม่แล้วจัก
ลองใช้เหยียบไปดิ
โอ้ย ไอ้ที่เหยียบเลยดิ ท่านเนี่ยท่านนำใช่บ่
เออเจ้าได้บ่ลองบ่
ไหน
ฮะ
บ่เป็นบ่กล้าเฮ็ดที่ชั่วดอกย่านเฮ็ดเปื้อน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเสือเขาได้นี่
เออ
เออ ตอนฮ้อนน่ะชอบใช้บรรนาวเลยถอดออก
เออ
อันนั้นนะ
เนาะ บ่ฮอดบ่ตาพาไฟแดงบาดนี้
<laughs> ตอนหนาวนะใส่มันฮ้อนมันเอาออกว่าบ่ถึง
หนาว ระบบนี่บ่น่ะ
เอาออกมานะ
เที่ยวเนาะ
เอาเจ้าก็เอาตัวนั่นออกก่อนเออ จะเอาทั้งลุมของฟาดหน้าผากแต่พองแล้ว <laughs> เออจังสั้นล่ะ โอ้ทางบอต้าเพิ่น
เยี่ยม เรียนบ่เก็บ
ถือว่าไอ้วงกบเลยเลียเด้อเราประตูว่า <laughs> บอต้า
เกลือชัดว่าได้หนาวหนาวกันนี่
ครึ่งหม้อนะ
กดดันว่ะ
ดันและมัวมันถือหัวกบเนาะ
เอาห่างๆนี่ก็ได้ดอก
ประตูบอกว่าคันถือแล้วก็ให้เลียเราอ่ะ
โคตรอ่ะ
บ่
เอาแก้เคสบาทนึง
คนยังย่านเนี่ยช่างรถเอาห่างแน่มาใช่
ไอ้รถเราแห่งย่านอยู่
เฮ้ยบ่ไว้ใจ
เป็นหยังกันนะกันนะ เป็นหยังเป็นหยังไม่ค่อยพี่ใดเจ้าอยู่ใกล้ๆเป็นหยังอะไรล่ะ โอ้ปลาเผา เฮามาแต่เช้าแล้วเพิ่นบ่ทันได้เผาเลย บ่ทันได้เฮ็ดได้ ว้า พี่น้องเอ้ย
อ้ายเพิ่นซื้อมาฝาก
โอ้บ่เตียงบ่ เอาดีใจนำทางบ่เตียงเพิ่นมาเยี่ยมเลยซื้อปลาเผามาฝากพี่น้องเอ้ย เอาห้อยต่ำได้ ยันเดือแต่ไม่ปิ้งกันดอก
เรียบร้อยบัดทีนี้
พี่น้องเอ้ย
แก้ไม่เฉยโตตาติ
โอ้
พุ่นแม่เจ้าอยู่พุ่น
พี่น้องทางประตูฮะ ปิดรถมันจะได้เห็นงามๆ หลังแรกได้นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งมาส่องเบิ่งก่อน มาส่องเบิ่งก่อนน้องเอ้ย เอ้าเข้ามาบัดนี้สิแล้วแล้วเนาะ ไวแล้วไวอีหลี พุ่นคักกะลี สามมื้อนี้ก็เรียบร้อยเบิ่ง
เหยียบนี่ลงไปแม่นแกะอีกเลยเนาะ
<laughs> ท้องใสเหยียบซองเทื่อ <coughs> โอ้ทางแอร์เรือซำนี้
แกะดูหลายไหวเนาะรถเนาะ ยังได้บอกว่าอ่ะถ้ากันที่เองเด้อบัดนี้แล้ว เองเองเด้อ
สิแล้วแล้วบัดนี้ในห้องกับเรือน้ำเจนั่น มันสิเก็บให้แล้วเลยได้นี่บ่ เก็บให้แล้วเลยกระเทินเข้ามาอีกเนาะมื้ออื่นก็อยู่ตั้งนอกพู้นแหละ นี่ ฮะ แม่น เรามาแต่มื้อวานนี่บ่หรือมื้อซืน แม่นสองมื้อแล้วบ่เรามา สองมื้อนี้ ถ้ามื้ออื่นเพิ่นว่าบ่ได้มาซะบ่ไอ้รถ
ว่าซั่น
ลาพักเอ้าเว้าเลยว่าซั่นอันนี้แน่เด้ <laughs> มันไปรับมื้ออื่นบาดบ่เห็นบ่ได้ไดมันได้ไปแล้วมันต้องได้มา คันว่าบ่ได้มามื้ออื่นก็สิบ่ได้ไปหาบ
ว่ามันผัก
เอาแล้วแต่สร้างได้นะคันว่ามื้ออื่นนี่พักเด้อ
ไอ้โอ้แซ่บ
แต่ว่ามื้อบุญบ้านเฮานี่เฮาพักได้
ผักก็ผักเป็นหยัง
<laughs> บ่ไปบ่บุญบ้านโคก แต่ข้าวตะกี้นั่นปลุกตูบได้ปลุกตูบไว้ให้แขกแบบว่า หน่วยนี่ค้ำบ้านนี่นะแต่ก่อนน่ะ แม่นเฮ็ดตูบไว้ตามแคมมัน แคมวัดเด้
เอาไปเช็คเลยเนาะมัน อะไรกัน
นะใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอีกหน่อยนึงนี่เสียสิเอาแล้วพี่แล้วเพิ่นอยากสิเมื่อ ตอนนี้จักโมงแล้วตอนนี้ โอ้ยตอนนี้หากะ3 โมงครึ่งไอ้โลดแล้วอยู่ดอก ตอนนี้หากะ3 โมงครึ่งเนาะฝน โอ้ได้กินปลาเผาแล้วมื้อแลงเนาะตูดก่อนจังเมื่อบ่
โดยตูดก็ได้
ฝากท้องกินข้าวแลงอยู่พี่บ่จังเมื่อส่งสร้าง
โดยได้อยู่
ได้อยู่
เป็นยัง
<laughs> มานั่นเขาบ่ทันเปิดปลาเผาตอนเช้าเขามาแต่เช้า เขาเปิดช่วง10 โมง 10 โมงขึ้นไปเขาเผาปลาเพื่อมันสิสุก
โดย
อันแต่เช้านะบ่มีแต่เช้าฮะ ยังพี่กัน ไปฟังประตูเฮาพี่น้องเอา โอ้งามเนาะฝนเนาะ งามแล้วผู้ทางไอแอก็เหลืออยู่หน่อยนึงกับเจนั่นพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าแล้วกับยังห้องนี่บ่ทันได้เก็บเนาะ จังใดสำหรับคลิปนี้สบุญกา สิขอจบก่อนพี่น้อง ถ้าต่อกันในคลิปหน้าเนาะฝนเนาะ
โดย
งามบ่
งามโอ้ยสว่างคือ แจ่มคักอีหลี
เพิ่นยังบ่ทันได้ทาลำอีกอยู่
โดย
ยังอีกรอบหนึ่งได้ห้องพื้นนะว่ามันเบิดเท่านี้ได้นี่อันนี้เป็นสีห้องพื้นได้ บ่แม่นสีแท้ได้ บ่ทันได้ลงของแท้ได้เนี่ยถ้าเห็นบ่ของแท้เห็นบ่
อ๋อคิดว่า แล้วเด้นี่
คิดว่าแล้วแหละ
โดย
<laughs> นี่เด้นี่เพิ่นสิลงของแท้เห็นบ่สองทางนี่แม่น
ตัวนี้ปะสองทางนี้ปะอ๋อ
ตัวนี้นี่สิเป็นทีภายนอกแต่ถ้าออกมาว่าอาจสิเป็นสีกลมประมาณนี้แหละ แต่บ่ฮู้ว่าสิออกจังไดมันสิออกกลมๆเนาะประมาณนี้เพิ่นว่ามันจัง
โดย
บ่หน่ายบ่หยังเพิ่นว่าแต่ก็ทาเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นจังใดเนาะ
โดย
แต่ตัวนี้น่ะสิเป็นสีภายใน
อืม
บ่ทันได้แล้วดอก
มันเป็นสีนี้เนาะ
แม่น
อ๋อ
อันนี้เพิ่นห้องพื้นซื่อๆเดี๋ยวเพิ่นก็ลงสีแท้
โดย
<laughs> คิดว่าแล้วติ
เดี๋ยวคิดว่าแล้วแล้ว คิดในใจว่าโอ้สีก็มันก็เข้ากันได้กับกะโหลก
เอ อคิดว่าสีขาวเข้ากันคักแท้ติ
โดย
เวลาเปิดไฟเนาะมันหุ่งคักเนาะ
แม่น
คันว่าใส่หลอกไฟก็ประมาณ1ดอก อยู่ทางใน4ดอกพี่น้องหน้าเฮือนดอกหนึ่งเป็น4ดอก มาจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนเด้
อืมโดย โดยสบายดี
อสบายดี